ครับผมทดสอบเหยื่อทั่วไป
เทียนใส่สวยครับผม
ผสมไข่เป็ด 2ฟองครับผมน้ำตาลสดแล้วก็กะทิครับผม
มาแล้ว
ตะเพียนเข้าดีครับผม3 คีบแล้ว ลองดูครับผมโอเคอยู่ครับผม
สวัสดีครับ เซียนเฟชชิ่งนักตกปลาทั้งหลายครับผม พบกับช่างพันธุ์เหมือนเดิมครับผมวันหยุด ออกมาหาหมายครับผมที่เดิมครับผมคลองพญาบันลือแต่หาที่ลงไปเรื่อยๆครับผม มาอีกหมายหนึ่งหมายนี้ไม่รู้จะ มีแต้มบ่ครับผม หยุดงานครับรอๆมานี่ประมาณ11 โมงครับผม คอยดูว่าพอมีแต้มบ่ครับผม กำลังหนึ่งแต้ม ยันหน่อยไม่หรอครับ กำลังเล็กๆกำลังน้อย หลุดไปหนึ่ง กำลังสวย ใช้สวยครับ ตะเพียนสวยครับ กำมัง ตะเพียนใช้สวยๆโหดะ ตะเพียนใส่สวยครับผม เราจะกลับครับผม ครับผมนะ ก็ ประมาณเกือบ4 โมงแล้วครับ ก็ออกมาสายแน่ครับประมาณ 11 โมงครับมาถึงหมาย เดี๋ยวจังน้อยสรุปแต้มครับผม แย่งโค้ง มารอบค่ำครับผม ครับผมนะครับแล้วมาสรุปแต้มน้ำกันครับผม เพี้ยนล้วนๆครับผม ครับผมสรุปแต้มครับเทใส่ล็อกของโฟมครับ เพี้ยนมิตรเมย์ไงครับผม เพี้ยนหลายตัวอยู่ครับ3 4 5ตัวครับผม ประมาณ10 กว่าแล้วครับมื้อนี้ ครับผมบ่เหงาครับผม10 กว่าตัวครับผมตัวงามครับผม ครับผมสรุปแต้มเรียบร้อยครับผม EP นี้ก็ คลองพญาบันลือเหมือนเดิมครับผมคลองพญาบันลือกัน พอมีแต้มอยู่ครับผมปลาตะเพียนงามอยู่ครับผม ช่วงนี้ก็ไผอยากมาก็มาครับผมแต่ว่าฟังประตูน้ำนี่สงสัยปลานอกน้ำครับผม ก็ช่างพันก็ได้มาช่วงนี้ก็ เลยเปียกมาพงมาหน่อยนึงครับผม ก็หยุดสบายชิวๆครับผมเป็นเกมกีฬาชนิดหนึ่งก็หาตกปลาตกหยังพอได้ต้มได้หยังไปครับผม EP นี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม EP หน้าพบกันใหม่ครับผม ขอบคุณ พี่ๆน้องๆครับผมหรือว่าเซียนฟิชชิ่งเฮาที่กด Subscribe กดไลค์กดติดตามครับผมขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยครับผม EP นี้ขอจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ